จากบริษัทศุภริชนะครับ ตัวนี้เป็น ประตูเหล็กนะครับ ตัวแปะทับด้วยลายไม้นะครับ เพื่อทำให้การใช้งานประตูเหล็กเนี่ยดูนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ แต่ยังได้ความแข็งแรงของความเป็นประตูเหล็กอยู่นะครับ ทั้งบานประตูและวงกบนะครับ จะติดเป็น ลายไม้นะครับ ติดตั้งอุปกรณ์มอทิสล็อกนะครับ ของทางบริษัทนะครับยี่ห้อ SPR นะครับ ตัวนี้ ประตูจะหุ้มทั้งบานและสันบานเลยนะครับ การใช้งานไม่หนักนะครับ ใช้งานได้คล่องมือนะครับ แต่ก็ยังมีความแข็งแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหลายๆมุมนะครับ มียางกันแสง นะครับ ทั้ง3ด้านนะครับ ประตูปิดได้สนิทนะครับ ไม่มีแสงลอดนะครับ การล็อกก็ทำได้คล่องนะครับ การบิดมีความแข็งแรง ใช้งานได้คล่องมือครับ มีความแข็งแรงครับ จากบริษัทศุภริชครับ